สวัสดีครับ ผมครูอาร์ตจากเพจ Cyber Design วันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วงของ Photoshop The Series นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปาเข้าไป EP 12 แล้วนะครับ วันนี้ก็ขนเทคนิคกราฟิก จัดเต็มให้ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการรวมหลาย ๆ ภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพ .jpeg นะครับ หรือ .png เข้ามารวมเป็นไฟล์ PDF ไฟล์เดียวนะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคลับที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยรู้นะครับ ว่า Photoshop มันทำแบบนี้ได้ด้วย และตัวภาพที่ผมจะเอามาสอนวันนี้นะครับ ก็คือคอนเทนต์ที่ผมเคยทำลงเพจไว้นะครับเป็นชนิดของ Color Scheme ในงานกราฟิกนะครับ เราจะเอาภาพพวกนี้หลาย ๆ ภาพเนี่ย เอามาเรียงต่อกันเป็น PDF ด้วยโปรแกรม Photoshop ไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องสร้างหน้างานใหม่เลย เราสามารถมาที่ไฟล์ แล้วก็ลงมาที่ Automate ครับ Automate คือพวกฟังก์ชันที่ทำงานให้เราแบบอัตโนมัตินะครับถ้าเป็น Batch เนี่ยก็จะเป็น action ที่เราบันทึกไว้ในโปรแกรมนะครับ แล้วก็ Apply ลงไปกับหลาย ๆ ภาพในโฟลเดอร์ ก็จะเป็นส่วนของ Batch นะครับ แต่ที่เราจะทำวันนี้ก็คือ PDF Presentation นั่นเอง ก็กดลงไป กดลงไปนะครับ มันก็จะมีให้ติ๊กตรงด้านขวาตรงนี้นะครับอยากให้ background เป็นสีอะไร ก็ให้ติ๊กเป็น Multi-Page Document ก็พอนะครับ ต่อมาเราก็จะกด Browse นะครับ เอาภาพที่เราต้องการเข้ามา แล้วเราก็มาเลือกไฟล์นะครับ เราสามารถกด Shift คลิกนะครับ เลือกหลาย ๆ ไฟล์ได้แล้วก็คลิกอันบนอันนึงนะครับ กด Shift ค้าง แล้วก็คลิกอันล่างสุด แค่นี้ก็จะเลือกทั้ง 8 ภาพนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็ตั้งชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเพจ1เพจ2เวลาเข้าไปในหน้าต่างเนี่ยมันก็จะเรียงให้ตามนี้นะครับก็แนะนำให้ตั้งชื่อกันนะครับ เสร็จแล้วก็กด Open เลยเห็นไหมครับ มันจะเรียงเป็นชื่อไฟล์แบบนี้เลย เราก็ยังสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ สมมติอยากเอาเพจ1มาอยู่ข้างล่าง แล้วก็คลิกแล้วก็ลากนะครับ ทุกอันเนี่ยก็จะสลับตำแหน่งกันได้หมดเลยพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดปุ่ม Save เลย คราวนี้ก็เลือกที่เก็บไปนะครับผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วก็พิมพ์เป็นชื่อนะครับColor Scheme แล้วกัน กด Save ปึ้ง ตรงนี้ก็จะถามนะครับว่าเอาเป็น PDF เวอร์ชันไหน ซึ่งให้ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน2008 นะครับ ตัวนี้จะนิยมใช้กันมากที่สุดนะครับแล้วเราก็กด Save PDF เลย หน้าจอก็จะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทำงานอัตโนมัติ ก็รอมันจนเสร็จนะครับ ถ้ามันไม่มีภาพกระพริบแล้ว แบบนี้ก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูไฟล์ของเรากันเลย เห็นไหมครับ มีไฟล์ PDF ขึ้นมา ลองเปิดดู เห็นไหมครับ มี 8 หน้าตามที่เราเซฟไว้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการรวมภาพเป็นไฟล์ PDF ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีโปรแกรมรวมโดยเฉพาะนะครับ Photoshop เนี่ยก็สามารถช่วยเราได้ ถ้าใครกำลังทำพวกสไลด์นะครับ Presentation หรือว่าตัวอย่างงานกราฟิกให้ลูกค้าดูเนี่ย ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ผมทำคลิปวิดีโอ tutorial เนี่ยเกือบ 30 วิดีโอแล้วนะครับ แต่ว่ายอด sub เนี่ยใน YouTube ยังไม่ถึงพันเลย ก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับ ผมก็จะเอาเทคนิคโปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับ มาฝากกันทุกสัปดาห์เลย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ เนื้อหาเกี่ยวกับกราฟิก ที่แชร์กันแบบไม่กักทุกสัปดาห์แบบนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสารพัดเทคนิคที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน โดยสามารถติดตามได้ทั้งเพจ Facebook และ YouTube ตามชื่อด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้อาร์ตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ